สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ปีใหม่นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงชะตานะคะ ของเพื่อนๆที่ เป็นนักกษัตริย์ปีฉลูนะคะ ประจำปี 2567 นะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นก่อนล่วงหน้านะคะ จะแบบละเอียด แล้วก็จะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันนะคะ ช่วงแรกจะเป็นนิสัยใจคอนะคะ บุคลิกแบบละเอียดนะคะ ตามพื้นดวงของชาวปีฉลูนะคะ part ที่2นะคะ ส่วนที่2ก็จะเป็นดวงชะตานะคะ แบบละเอียดเหมือนกันประจำปี 2567 นะคะ เอาละค่ะ ก็ก่อนอื่นใดก็ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะอ้าแขนรับ energy ดีๆ พลังงานดีๆนะคะ สิ่งใดที่แบบว่า ผ่านมาเจอมาก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่านะคะ แล้วก็ ต้อนรับนะคะ เอาพลังงานใหม่ๆนะคะ ให้ทุกคนมีแต่ความรุ่งเรืองในชีวิตสุขภาพแข็งแรงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะ ที่ส่วนแรกกันนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะ นักษัตรปีฉลูนะคะ มาเริ่มกันที่ inner ของคุณก่อนนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่มาส่องหรือมาดูดวงให้ชาวปีฉลูนะคะ ปีฉลูนะคะ ก็จะเป็นคนที่ซื่อนะคะ เป็นคนที่ซื่อตรงนะคะ กตัญญูรู้คุณนะคะ แล้วก็จงรักภักดีต่อผู้มีพระคุณนะคะ เป็นคนที่แบบยึดมั่นในคุณธรรม นะคะ รักสงบแล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของการตัดสินใจของตัวเองนะคะ อาจจะดูเป็นเหมือนบางทีเขามีอีโก้ดื้อรั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือน บางคนถ้าไม่รู้จักชาวฉลูดีพอก็อาจจะคิดว่า เขาแบบว่าดูหยิ่งในศักดิ์ศรีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เขาจะเป็นคนที่ไม่ใส่ใจนะคะ กับ คำพูดหรือคำวิจารณ์นะคะ หรือ สิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่คนอื่นมองอะนะคะ แล้วก็ชาวปีฉลูนะคะ จะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายคล้ายๆอนุรักษ์นิยมนิดนึงนะคะ บางคนนะ แต่นี่มันสมัยใหม่แล้ว น่าจะเป็นแบบมีความ adapt เนาะ บางคนเขาเรียกว่ายึดติดในประเพณีนะคะ มีความแบบ หัวโบราณบ้านเราจะบอกว่าอะไร อนุรักษ์นิยมหัวโบราณ หรือในสไตล์แบบถ้ารักใครรักจริงนะคะ ผูกพันนะคะ เป็นคนที่ผูกพันกับครอบครัว อย่างลึกซึ้งนะคะ บางทีก็เป็นนิ่งๆ ขี้อายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นหรือเปล่า เป็นนิ่งๆ ขี้อาย ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ ไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยกล้าแสดงความโรแมนติกนะคะ แต่เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่มีความ ทนุถนอมนะคะ มีเหตุผลแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ชาวฉลูถ้าอายุมากขึ้นจะเป็นคนที่ อนุรักษ์นิยมมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ แล้วก็รวมทั้งนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบแข็งกร้าว หรือว่าจริงจังในชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าไม่ยอมลดตรงนี้ก็อาจจะ อยู่ยากนิดนึงนะคะในลักษณะที่แบบว่าเข้ากับคนได้ยากนิดนึงในลักษณะของ คู่ชีวิต นะคะแต่เป็นคนที่มีความอดทนนะคะต่อการทำงานหนักนะคะแล้วก็มีพลัง อย่างมหาศาลในการทำงานจนสามารถลุล่วงได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบบ่นไม่ชอบนินทานะคะเดี๋ยวขอเลื่อนไมค์แป๊บหนึ่ง ไม่ชอบบ่นไม่ชอบนินทานะคะ คนอื่นนะคะแล้วก็ จะสนใจแต่เรื่องของที่ตัวเองรับผิดชอบเท่านั้นนะคะไม่ชอบทำตัวหรือให้หวือหวาหรือว่าเด่นมากเกินไปอย่างเงี้ยชาวปีฉลูจะเหมาะกับงานที่ไปเกี่ยวข้องกับ บริการ นะคะหรือ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ชาวฉลูจะเป็นแบบ เป็นเจ้าทุกข์นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ทุกข์เรื่องของตัวเองนะคะแต่ไปทุกข์เรื่องของคนอื่นนะคะ คนอื่นหาเรื่องมาใส่ตัวเองอ่ะจึงควรแบบทำงานด้าน ที่เกี่ยวข้องกับการบริการเป็นไกด์ไลน์เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าช่วยคนอื่นอย่างเงี้ยจะดีนะคะเหมือนแบบว่าแก้เคล็ดน่ะ นะคะบางคนนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนักการเมืองนะคะหรือว่าสถาบันการศึกษาโรงพยาบาลหรือว่าอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะการออกแบบช่างภาพหรือประชาสัมพันธ์หรือประชา สงเคราะห์ก็ได้นะตำรวจทหารหรือ ดีที่สุดเลยก็คืองานที่ ทำด้วยตัวเองนายตัวเองก็จะดีเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะพื้นดวงชาวฉลูเนี่ยเนื่องจากเขาจะเป็นคนที่เงียบนะคะจะเป็นคนที่เงียบอนุรักษ์นิยมนะคะก็จะเป็นแบบ ดังนั้นนะคะจะเหมาะกับชาวปีละกานะคะ ถ้าเป็นแบบปีมะเสงนะคะ ก็จะรู้จักแบบเสริมเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ก็แมทกันมีปีละเสง ปีละเสง <laughs> โทษทีปีละกาปีมะเสงนะคะแล้วก็ ปีชวดด้วยนะคะ น่ารักมีเสน่ห์ แต่ก็จะไม่ถูกโฉลกไม่กินเส้นเท่าไหร่กับชาวปีมะแม่นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วจะอารมณ์แบบแปรปรวนง่ายนะคะพูดจาขวัญผาซากใส่กันอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้าหูกันนะคะปีฉลูถ้าเกิดในช่วงกลางวันนะคะก็จะ เขาเรียกว่า จะเหนื่อยหน่อยนะคะนิสัยแบบอาจจะก้าวร้าวเหมือน จะเหนื่อยนิสัยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความแบบโมโหฉุนเฉียวนะคะได้ง่ายนะคะ กว่าคนที่เกิดช่วงบ่ายถ้าเกิดแบบว่าช่วงกลางคืนก็จะทำงานแบบสบายหน่อยนะคะแต่ ไม่ต้องแบบว่าอาบเหงื่อตักน้ำมากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตามตำรานะใช้วิจารณญาณนะคะ จนเหนื่อยคือเขาบอกว่าถ้าแบบเฮ้ยเกิดกลางคืนนะคะก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่พื้นดวงจะไม่ค่อยได้ทำงานหนักสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะเรียบง่ายตามสมถะไป แต่โชคชะตาวาสนาก็จะต่างกันไปด้วยนะแล้วแต่ช่วงเดือนด้วยนะคะเนาะเอาเป็นว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่า โฟกัสแล้วก็ mindset ของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชาวปีฉลูนะคะดวงของคุณในเดือนไม่ใช่สิดวงของคุณในปี 2567 นะคะ ตลอดปีเลยจะเป็นยังไงนะคะจากการพยากรณ์นะไปเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่ของ part พยากรณ์นะคะ ทั้งในศาสตร์ของ 12 นักษัตรนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ เอาละค่ะ ในปี 2567 นะคะ เราก็จะย่างเข้าสู่นะคะ ปีของมะโรงนะคะ ก็คือปีงูใหญ่นะคะ ซึ่งธาตุนะคะ ความเป็นธาตุนะคะ ก็จะเป็นธาตุที่ไม่ค่อยแบบสมพงกับเราสักเท่าไหร่นะคะ ของชาวปีฉลูนะคะ แต่เนื่องจากว่า บุญเก่านะคะ ของคุณที่มาเจอคลิปนี้สำหรับผู้ที่เจอคลิปนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ จะแบบว่า เขาเรียกว่า ถึงชะตาชีวิตนะคะ พื้นดวงจะไม่ส่ง ไม่ใช่สิไม่สมพงกับ ปีมะโรง แต่คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดวงคุณดีมาก นะคะ เป็นเพราะอะไรพลังชีวิตของคุณดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นที่จริงอ่ะปีก่อนหน้านี้มันเป็นปีกลางๆ แต่ปีนี้มันจะเป็นแค่ปีที่แบบว่าเฮ้ยมีอะไรติดติดขัดขัดนะคะ ไม่ราบรื่นไม่อะไร แต่เปิดไพ่แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ สิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่สมพงษ์มันก็มี แต่สิ่งที่มันดีมากมันก็ดีเกินคาดเช่นกัน แต่ต้องระวังอะไรที่มากเกินไปด้วยเช่นกันนะคะ คือ เปิดมาหน้าไพ่นะคะคือถ้าไม่อยากจะเชื่อว่ามันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะมีโชคลาภเข้ามามีปาฏิหาริย์บุญเก่าหนุนนำค่ะ คุณอาจจะแบบสร้างทานบารมีอะไรมาเอาตรงๆนะคะ แบบว่าบุญเยอะ <laughs> บุญเยอะนะคะก็เลยรอดก็เลยแบบว่าเฮ้ยผ่านช่วงชีวิตของปีนี้ได้จะดีมากนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะถือว่าคุณมีพลังบุญพลังชีวิตที่ดีนะคะเหนือความคาดหมายเลยทีเดียวนะคะเรามาเริ่มกันนะคะ ในปีนี้นะคะ ที่เป็นตำราเขาก็จะบอกว่า ถ้า ปีฉลูเนี่ยธาตุจะไม่สมพงษ์นะคะถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไรต่างๆนานาใหม่ๆน่ะไม่ควรที่จะเสี่ยงดังนั้นถ้าเขาบอกมาอย่างนี้บอกมาอย่างนี้นะคะเราก็คือต้องรอบคอบขึ้น นะคะ ต้องรอบคอบต้องแบบอะไรขึ้นนะคะทุกอย่างมันตรงกันข้ามหมดเลย นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนะขลุกขลักติดติดขัดขัดไม่คล่องตัวเหมือนที่ผ่านมานะคะมันเกิดจากหนึ่งเราอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือกับสิ่งที่ดีลไว้ที่คุยไว้นะคะมันเลยทำให้เรากดดันกับมี ลูกน้องบริวารหรือเรื่องบางเรื่องทำให้ต้องเบรกต้องชะงักหรือไม่ให้ความร่วมมือแต่ต้องบอกเลยว่าดูจากหน้าไพ่มันเป็นเรื่องเล็กมาก คนที่เบรกคุณหรืออะไรคุณอาจจะเป็น energy ของ พลังงาน toxic พยายามทำให้ discredit เรานะคะ หรือว่าเสื่อมเสียประมาณนั้นนะคะต้องระวังแค่ตรงนี้ นะคะ อย่าเป็นศัตรูกับใครเท่านั้นเองอย่าไปทะเลาะกับใครเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ จักรวาลเอ็นดูนะคะเนื่องจากบุญเก่าของคุณนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ คุณจะมีเรื่องประหลาดใจเกิดขึ้นนะคะในปีนี้ นะคะแล้วคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณปกปักรักษาดีมากไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามผลจะออกมาได้ด้วยดี positive outlook แต่คุณนะคะจะต้องรอบคอบจะต้องมีผู้ช่วยมีที่ปรึกษานะคะ หรือว่าปรึกษาคนที่เขาชำนาญคนที่เขารู้นะคะ หรือว่าขอคำปรึกษาจากกูรูที่ถนัด นะคะกับสายงานนั้นๆหรือเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆที่คุณจะลงมือทำนะคะมันจะดีกับคุณมากๆอ่ะปีนี้คุณจะค้นพบพรสวรรค์ของคุณด้วยนะปีฉลูนะคะจะมีโชคลาภมีเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นมั่นหมายแต่งงานบางคนก็แบบว่ามีบุตรนะคะบางคนจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นหมอบอกว่า มันมาตั้งแต่ต้นปีเลยคุณจะมีงานมงคลเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะปี67นะ ดีมากๆนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนาะส่วนในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะคะ ถ้าคุณแบบไม่ลงทุนไม่เปิดกิจการอะไรถ้าคุณทำงานประจำก็ต้องอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับใครเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าโดยพื้นดวงของคุณนะปีฉลู ส่วนใหญ่นะคะมักจะเป็นแบบ ไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่น นะคะแล้วก็นำความแบบทุกข์หรือว่าปัญหามาใส่ตัว นะคะ แล้วยิ่งปีนี้ นะคะถ้ามันไม่สมพงษ์แสดงว่าดวงของคนอื่นจะมาทำอะไรเราให้มันแบบไม่สมพงษ์ดังนั้นนะคะคุณ เหมือนทำดีไม่ได้ดีอ่ะเหมือนปิดทองหลังพระนะคะอยู่ตลอดเวลาดังนั้นจะต้องยึดมั่นในคุณธรรมคุณงามความดีนะคะของคุณแล้วก็หน้าที่ของคุณนะคะ ให้มั่นไว้อย่างเงี้ย แล้วปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็จะคลี่คลายไปเองนะคะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะทีละเปาะได้นะคะ หรือเหตุการณ์อาจจะพลิกแปลงอะไรนะเหตุการณ์อาจจะพลิก เปลี่ยนนะคะจากร้ายกลายเป็นดีโดยคุณคาดไม่ถึงนะคะเพราะว่าปีต่อไปนะจะเป็นปีที่แบบดีกับคุณมากๆนะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณจะแบบพลิกดีขึ้นชนิดแบบ ปาฏิหาริย์ แต่ของคุณนะคะ ปี68น่ะมันจะเป็นปีที่ดีเกื้อกูลสมพงษ์ปาฏิหาริย์แต่ปี67ของคุณน่ะมันมาแล้วพลังบุญเราแรงดังนั้นรีบทำบุญทำเสบียงบุญคิดดีทำดีไว้เลยนะคะ เอาแหละถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่เชื่อไม่ศรัทธาอะไรไม่เป็นไรค่ะคุณผ่านนะคะไม่ต้องเครียดนะคะไม่ต้องฟังให้เครียดนะ เอาแหละในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ มีโชคลาภค่ะ การเงินก็มีแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือมีผู้ใหญ่นะคะเจ้านายคุณพ่ออะไรให้การ support ดี นะคะแต่ต้องระวังที่แบบว่าเฮ้ยไปทะเลาะไปผิดใจกับคนอื่นนะคะเสน่ห์เป็นพิษนะคะคนแบบ คนอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยหรือใส่ร้ายคุณนะคะดังนั้นถ้าเป็นการเงินนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณมีอุปสรรคได้นะคะทางที่จะแบบ เขาเรียกว่าอาจจะหยุดชะงักได้ดังนั้นนะคะจะทำให้สถานการณ์ของเงินของคุณเนี่ย เริ่มผันผวนได้ดังนั้นต้องวางแผนดีๆรัดเข็มขัดหรือวางแผนการเงินดีๆในปี67นะคะไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเพราะปี68เป็นปีทองของคุณแต่ถ้าคุณบอกเอ้ยไม่มีปัญหากับใครนั่นคือจักรวาลเปิดทางให้คุณแล้วแค่ระวังคนที่แบบพยายามขัดขาเท่านั้นเองอาจจะเป็น toxic ขโมยแผนขโมยผลงานหรือยืมเงินนะคะหรือว่าคอยขัดขาหรือว่ามีเรื่องแบบนั่นก็ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวง ในอะไรที่มันแบบ มีสติอะนะคะมีสติเข้าไว้นะคะ แล้วก็ ถ้าจะทำอะไรที่แบบขยับขยายใหญ่ๆนะคะทำให้พอประมาณอย่าไปทำเยอะนะคะ รอจังหวะปี68นะคะแต่ของคุณนะบางคนเริ่มทำแล้วนะคะแค่ระวังในเรื่องของ ความรอบคอบแล้วก็ขอบเขตแล้วก็ อย่าทำจนไปแบบมีปัญหากับใครเท่านั้นเองนะคะ ส่วนอื่นก็คือดีหมดนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือ เขาเรียกว่า ไปทำกับคนที่ โอเวอร์มากไปนะคะให้ความหวังลมๆแล้งๆอย่าไปเชื่อนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะคะในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังนะอย่างเช่นออกกำลังกายบ้างนะคะหรือพักผ่อนหย่อนใจบ้างอาจจะทำงานหนัก มีไมเกรนมีแบบปัญหาเรื่องสายตาอะไรอย่างนี้หรือว่าหลังกระดูกอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของความรักหรือคู่ครองคู่ชีวิตนะคะก็ต้องเป็นช่วงที่เราต้องเห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้คำปรึกษากันให้มากกว่าปกตินะคะถึงจะประคับประคองแต่หมอบอกว่าความรักของคุณดีงดงามมาก นะคะบางคนก็มีโอกาสนะคะที่จะเจอได้นะคะสำหรับ ใครที่แบบอยู่ในช่วงนะคะสมมุติว่า39ย่าง40นะคะถ้าเป็นคุณผู้ชาย นะคะก็อาจจะเป็นจังหวะที่ถ้ามีใครเข้ามานะคะก็คือน่าจะเป็นคนที่ คุณอยากจะ สละโสดนะนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน ผู้หญิงไม่มีบอก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามนะคะส่วนคนที่แบบว่าอยู่ในช่วงอายุ27ย่าง28นะ ถ้าเป็น27ย่าง28นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากที่น่าเป็นห่วงนะคะถือว่ายังเป็นวัยที่สดใสอยู่ถ้าเป็นแบบมีความรักมาก็คือให้เลือกคนที่จะเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยขอให้แบบเป็นคนที่ดวงสมพงษ์กันนะคะ ดูหน้ารู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นการดีที่สุดนะคะ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพนะคะก็บอกไปแล้วนะคะก็ในเรื่องของจิตใจด้วยเช่นกันนะคะพยายามมีสุขภาพที่ดีแล้วก็กระปี้กระเป๋านะคะ ทีนี้ไปดูในเรื่องของ คำเตือนก่อนดีกว่าคำเตือนช่วงอายุนะสมมุติว่าคุณอะมีแบบว่า ช่วงอายุที่แบบเข้าชงเข้าเคราะห์อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยในปี2567นะคะ สำหรับหมอว่าจะไม่บอกสำหรับคนที่ย่างเข้าเคราะห์นะอันนี้แบบไม่อยากจะ พยากรณ์ที่เป็นเนกาทีฟนะต้องบอกว่าถ้าใครที่มีเคราะห์อยู่นะคะเป็นช่วงจังหวะคุณจะ พ้นเคราะห์นะคะหลังวันเกิด100วันคือผู้ที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือคนที่อายุช่วง อายุ15ย่าง16นะคะ ก็ ถ้าผ่านวันเกิดไป100วันก็คือจะพ้นเคราะห์แล้วนะคะแต่ต้องให้ระวังการคบเพื่อน นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนด้วยนะคะ ส่วน ผู้หญิงนะคะที่มีอายุ 75ย่าง76นะคะ ก็จะพ้นเคราะห์หลังวันเกิดเช่นกัน100วันเป็นต้นไปนะคะ พอวันเกิดปุ๊บ100วันเป็นหลังวันเกิดนะคะจะแบบว่าเฮ้ย หมดเคราะห์นะคะ แบบเฮ้ยสมมุติว่าเฮ้ย มันเล็งอยู่มันจะออกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่นแหละนะคะหลุดแล้ว นะแล้วก็แค่ควรระวังสุขภาพนะคะ ที่จะเป็น เกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่นั่นเองนะคะถ้าคุณผู้ชายล่ะ คุณผู้ชายนะคะ ก็จะละเอียดมากเลยเนาะ <laughs> คุณผู้ชายสำหรับชาวปีฉลูนะคะถ้าครบรอบวันเกิดนะคะ ครบรอบวันเกิด100วันไปก็คือพ้นเคราะห์นะคะก็จะมีแต่ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ได้พูดถึงแบบมีเคราะห์หรือเปล่าอันนี้คือเขาอยู่ในช่วงที่แบบว่า ย่างเข้าแบบเคราะห์มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาจะ พ้นเคราะห์ช่วงไหนอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นใช้วิจารณญาณนะอย่าเพิ่งแบบโวยวาย <laughs> นะคะเอาแหละ ถ้าคนที่แบบว่าเข้าย่างเคราะห์มานะคะแล้วคุณจะพ้นเคราะห์ก็คือผู้ชายรอบ39ถึง40นะคะแต่ก็ควรที่จะควบคุมอารมณ์นะคะหลังวันเกิดไปจะดีนะคะ แล้วก็ผู้ชายรอบอายุ63ย่าง64นะคะ แต่ก็จะต้อง อย่าไปเสี่ยงแบกภาระการงานที่หนักเกินตัวความเครียดจะเข้ามาสุมทำให้ร่างกายทรุดนะคะ เนาะขอให้แบบว่า ทุกคนนะคะแบบก้าวพ้นนะคะในช่วงจังหวะที่ไม่ดีเนาะแต่ปี68อ่ะ จะเป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะคะสำหรับชาวปีฉลูแต่ปีนี้ก็คือปังสุดๆนะต้องบอกว่าใครสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ คุณมีแบบ ดวงสมพงษ์ไม่พอนะคะกับช่องเราแล้วคุณยังมีดวงนะคะเป็นบุญเก่านะคะที่หนุนนำเปิดทางพลังชีวิตของคุณพุ่งมากนะคะสิ่งที่รอคอยคุณอยู่คือปาฏิหาริย์ชื่อเสียงความสำเร็จโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำคุ้มครองปกปักรักษานะคะในนี้สิ่งที่คุณทำในปี667ผลลัพธ์จะออกมาดีแค่นะคะอย่าไปแบบไว้ใจคนง่ายแล้วก็อย่าไปมีปัญหากับใคร นะคะอะไรติดติดขัดขัดง่ายๆหนึ่งสิ่งเลยที่ควรระวังระวังเรื่องคำพูดเพราะว่าคำพูดนี่แหละมันจะทำให้คุณมีศัตรูได้นะคะ เนาะจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะจะกลายเป็นเรื่องที่แบบไม่ควรเสี่ยงได้ทีนี้เรามาดูนะคะ ไพ่แนะนำนะคะ สิ่งที่ อะไรที่คุณควรรู้นะ keyword สำคัญ ประจำปี67นะคะขอสัก3ใบตามอันนี้แล้วกันว่าคิงถือดาบมาบอกอะไร คนที่มีอิทธิพลกับคุณในปีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวธาตุดินนะคะธาตุลมก็ได้นะคะหรือที่บอกไปเป็นคนที่แบบอยู่ในราชการหรือคนมีความรู้การศึกษาหรือว่าทางไกลต่างชาติก็ได้หรือดีไม่ดีคุณจะพบรักแรกพบนะคะเป็นรักต่างวัยหรือทางไกลก็ได้อาจจะมาจากเพื่อนแนะนำให้นะคะในปีนี้นะปี67มาดูสิคะ ดวงดีมากเลยอ่ะของคุณเริ่มดีมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะสำหรับชาวฉลูเนี่ย อันนี้มาบอกว่าอะไรนะคะ เยือกเย็นขึ้นมานะคะ บางครั้งนะคะความเครียดมากเกินไปนะคะจะทำให้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากปลีกวิเวกจากสังคมจากอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันทำให้จิตเราแบบไม่โอเคกลายเป็นคนที่แบบซึมเศร้าได้ต้องระวัง นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles มาบอกว่า ทรงพลัง นะคะ High Energy นะคะเรื่องเงินของคุณจะ powerful มากๆนะคะ Queen ถือเหรียญ เรื่องเงินของคุณจะแบบ อูฟูนะคะเอาตรงๆอ่ะ เงิน จะแบบ มีอยู่มีกินนะคะร่ำรวยได้นะคะแต่อย่าไปแบกรับปัญหาให้ใครอย่าไปเซ็นค้ำใครเด็ดขาดนะคะฉลูเลิศมากค่ะ ห้าคทามาบอกว่า อะไรเนี่ย โอ้ยอ่านไม่ออก รถใหม่เหรอ อ๋อสดใหม่ค่ะ <laughs> สดใหม่นะคะ คุณนะคะอาจจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไอเดียต่างๆนานาของคุณจะเริ่มเกิดขึ้นคุณจะมีโชค นะคะคุณจะมีโชคคุณจะมีลาภแต่แค่อย่าไปวุ่นวายกับคนอื่นหรืออย่าให้คนอื่นมาวุ่นวายกับตัวเองมากนะคะเพราะว่ามันมีพลังงานของการจ้องการแบบขโมยผลงานการอิจฉาริษยาอยู่ดังนั้นความคิดของเรานะคะเราลงมือก่อนเราทำก่อนเราได้เปรียบนะคะไปบอกคนอื่นเขาก็อาจจะก๊อปเราได้ นะคะไพ่พระพิฆเนศของคุณนะคะ ในปีนี้บอกเลยว่าผลลัพธ์ของคุณจะออกมาดีนะคะ nature ขึ้นมานำพาตัวเองไปรับกับพลังงานธรรมชาติของคุณอันดับแรกเลยกับแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็ธรรมชาตินะคะแล้วก็ปีนี้นะคะมีไพ่ของคุณแม่ขึ้นมาด้วยนะคะอาจจะแบบ พาคุณแม่นะคะไปแบบ เอ็นดูหรือขอพรกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยให้ความใส่ใจกับคุณแม่เป็นพิเศษนะคะแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะอะไรก็ตามนะคะยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางคนคุณผู้หญิงอาจจะตั้งครรภ์ก็ได้นะคะเป็นคุณแม่ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะเป็นสิ่งที่คุณเคยขออธิษฐานไว้ก็ได้ นะคะเอาตรงๆปีนี้รุ่งเรืองมาก นะคะ รุ่งเรืองมากบางคนก็เป็นสายยานของพระพิฆเนศนะคะ พระนางสรัสวตีพระแม่ปารวตี และก็ พระพรหมก็มีนะคะ เอาละค่ะขอให้เป็นปีที่เจ๋งที่ปังของคุณอีกหนึ่งปีนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ใครสนใจเข้าเรียนคอร์สไพ่ยิปซีกับหมอโบก็ทักมาที่รายละเอียดด้านบนนะคะมาหาแอดมินได้นะคะนะสวัสดีค่ะ